มาดูจอยพี่เดนแคมมีน้องโตแก่กิวแล้วก็ชิโนบุแต่คุณจะชอบตัวอะไร ชิโนบุ
เออ เออก็มานะ เพราะว่า
แล้วก็กิวไง แต่ว่ามันเลือกได้แค่ตัวเดียวสิเบบุญต้องเสียลูกรักลูกรักของเบบุญไปหนึ่งตัว เดี๋ยวว่าหมอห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 าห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 า ทีนี้เก็บตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเราต้องเอามาใช้
เยียบ
ตั้งแต่อยุธยาแล้ว เป็นอยุธยาสมัยสงคราม ที่ที่กินนี้ใช้นี้ใช้ใช้มาตั้งแต่อยุธยาแล้ว
ว้าวมาเพิ่มแล้ว
พี่พี่
โดนอีกเช่นเคย
มีเอลเอล
แล้วก็โดนไล่อีกเช่นเคย
เอลมี
ก็หนีดิครับจะเหลือเหรอ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อืมอืมคนนี้ เลยทำไมเสียงมันก้องจัง
อื้อหือเสียงโคตรแสบแก้วหูเลย
พี่เขาพี่เขาผมขอกระโดดถีบใต้หน่อยไหม กระโดดถีบใต้หน่อย พี่
ตุกดัก
ไอพี่ยังไง
ตุกดัก
ผมขอกระโดดถีบใต้หน่อยพี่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 
ราชาป่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ย สวัสดีสกิลตันมันถึงที่ไททันแคมอยู่
จะแหกกฎนิวตัน
ไททันดีไหมไม่ยังมีไปเรา มันอยู่มันอยู่ ต้องหาคนนี้หาคนนี้ ต้องหา ไม่ มาได้ ชื่อ เกิดชื่อชื่อ มังกร มังกร มาก็แชร์โคตรเยอะเลย
คนนี้มันมา ช่วยด้วยมันไล่
ต้องกระโดดไปไหม
มันไล่
มาแล้ว
ไม่ดีเลย
มาแล้วผมจะกระโดดถีบไปทุกคน ผมจะไปกระโดดไปกระโดดคนที่อยู่ด้านบนเลย
บางทีมันมาไล่ตลอดเลย
เสียงสะท้อนเลย
วันน้อง
ยังไม่รู้เลย ผมจะกระโดดถีบคนที่อยู่ด้านบน เอ้าเอ้า ไอ้ สตีฟ
มันยังแหลมเลย
ไป บนบน ผมจะกระโดดถีบไปด้านบน
เดี๋ยวมา
คนด้านบนน่ากระโดดถีบไปเลย คุณไม่รู้ถูก
เยี่ยม
ยังไม่อยู่ฉันว่าแบบเอ้ย
โอ้โอ้โอ้อยู่ไว้
จะดุ อืม มีคนขัดขวางกันกระโดดถีบไป
ช่วยด้วย
โอ้ยคนกดฟังของการคน กระโดดถูกใจ ไม่ในการอะ
อย่างไรเนี่ยโคตรแสบหูเลย
เราต้องไปกระโดดถูกใจกันเลย มันไม่ได้นะ นี่ นี่ไปอยู่ตรงนี้ใน ในเมื่อมันอันตราย หมาป่าดาวเดินจะ
ช่วยด้วย
ทุกคนระวังพี่สตีฟคุณขาด้วย พี่ชอบบอยใจเย็นใจเย็นสติ๊กใจเย็นอ้าว ที่มันนั่ง นี่ เป็นสตีฟ
แตกแตกไหมเนี่ยแตกไหม
หัวเราหัวเราร้อนสตีฟ
แตกเลยใช่ไหมสวย เช็คแบตก่อน
รถเป็นไฟเร็ว
แบตไม่พร้อมเลย
เฮ้ย
ผมจะเกรียน
นั่นแหละข้างตรงนี้
การที่เรียนได้เรื่องซะแล้ว
มีสตีฟมามันหลบ นั่นมันโอ้ เราปวดตัว
ช่วยด้วยข้างล่างมีมิกกี้เมาส์ข้างล่างมีมิกกี้เมาส์
กระโดดติดใจ ใจไวเลย คนตรงหน้าด้านแล้วต้องกระโดดติด
โอ้ เดินเล่นแล้วเขาเดินเล่นแล้วเขาจะตุยหรือไม่ตุยเขาจะตุยหรือไม่ตุย
ผมไม่ได้คิดว่าจะเกิดติดไปทุกคนเลยนะแต่มันมีนักล่าอยู่ที่ผมกระโดดติดไปนี่
ไปขุดต้นไม้สิครับคุณไปขุดต้นไม้สิ เวน กำ
โอ้ย ไปไหนเจ้าแมงมุมมันนี่ โอ้ยต้องมีนี้แล้วมันมันห่างกัน
มีใครไหวไหม โอ้ ระวังนายสตรีพวกนี้มันฉลาดมาก
อืม
น่าไงวะ เออ ไม่อย่ามาเล่นอ่ะ
โอ้ย
โอ้โอ้ ไปดึงแล้ว ช่วยด้วย อ่ะ
อืม
เรียบร้อย
อุ้ยวันนี้ครับคุณหนูผมขอกระโดดทิปไปหน่อย มานี่ โอ้ ตายเสียง อืมพี่พี่พี่มีปืนไหมพี่มีปืนไหมผมขอปืนหน่อย อยากได้ปืนไปยิง ผู้หญิง
อ่ะ เดี๋ยว
มีปืนไหม
กูห้ามไปเจ้าอันเถอะ
มีปืนไหมพี่
ไม่
โอเคโอ้ยเลย
แต่ผม
อืม
ดีเลยถึงเลย แตกหนึ่ง
สวัสดีอืม โอ้อืม เนี่ยสตีฟหยุดนี้
ครับ
หยุดนี้สตีฟ นี่กระโดดถีบใครเนี่ย อืม นี่เราต้อง
นี้มาอีกแล้ว ถ้าเราไม่มันก็ไม่ทำร้ายเรา
แกนตัวไหน
ตอบว่าแบบไม่
วันนี้สตีฟมาอยากตัวฉันเหรอมาดูวันนี้วันนี้วันนี้อือ อือสตีฟตาแดงเหลืองเลยดูนู้แบบมันคู่ผมตาแดงอยู่ ตีตาแดงเถือกเลย ไปล้างตามันก็ได้นะพี่สตีฟ โอ้ my god โอ้โห สตีฟนี่มัน สวย
สวัสดีครับ
โอ้โหเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนี้มันโอ้ยได้สตีฟตันอะไรสตีฟไปสิ
โอ้โอ้ยไอ้นี่มาทำไมไอ้นี่มาทำไม อย่าทำแบบนี้ มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้ อ้าว
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เรื่อง อืม โอ้ my god creeper
เอ้ยเอ้ยอ้า อ้า
โอ้โห
โอ้โอ้สตีฟสตีฟสตีฟ
โอ้ยนะพี่ผมปกป้องพี่เอง
สตีฟนี่แล้วสตีฟนี่มาอีกแล้ว
มาดิมาดิมาสิสตีฟมาดิ ฉันจะปกป้องพี่ทีวีมานั่นด้วยทีวีแมนเนี่ยต้องมากเลยฉันจะปกป้องเลยเลยนี่
What the ไปไม่ได้
วันนี้สตีฟนะคะทำไมฉันไปไหม
ที่นี่มันสด ถั่วที่นี่มันช็อตช็อต
นี่นายทำไมฉันไว้ นายต้องรับกรรม นี่รับกรรมเลย
ใครเดทนี่ เดทหนึ่ง สอง หนึ่งสอง
โอ้โหโอ้โห
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
เอากินสิลูกกิน โอ้ไม่นะโอ้ไม่โอ้โอ้ กิน โอ้ได้ เออ เออ
เออเออ
อืมอืม
เออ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  ด้วย ด้วย เออ
โอ้
มาได้ กี่คนแล้วเนี่ยเหลือกี่คนแล้วเนี่ย เหลือกี่คนแล้วเนี่ย ปกติเอ็มมาสี่คนไม่ใช่เหรอ ตรงไหนตรงไหน อืมเรียกได้ว่าทรมานสุด เอ๊ะเดี๋ยวก่อน โอ้โอ้โหโดนต้นไม้ค่ะ สุดยอดไปเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้จะกลับมาได้ รับไปเลย บ้านลูกทรงสวยงามของเราก็จะเสร็จแล้ว Wait, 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 wait. What? เหลือกี่คนแล้ว สามเหมือนเดิม อืม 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 ก็ เอาละครับตอนนี้ก็ ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กด subscribe แค่นี้แหละไปเจอกันนะครับ บาย